คณะรัฐมนตรีอนุมัติการจ่ายเงินเยียวยาเพิ่ม สิบหก จังหวัดใช้วงเงินทั้งสิ้น หกหมื่น ล้านบาท เยียวยาคนละ ห้าพัน รายละเอียดในการรับเงินการเยียวยาฟังในคลิปนี้ได้เลย หลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ สาม สิงหาคม หกสี่ มีรายงานว่าทางคณะรัฐมนตรีขยายมาตรการช่วยเหลือแรงงานและผู้ประกอบการจาก สิบสาม จังหวัดเป็น ยี่สิบเก้า จังหวัด ได้แก่ กรุงเทพมหานคร กาญจนบุรี ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ตาก นครปฐม นครนายก นครราชสีมา นราธิวาส นนทบุรี ปทุมธานี ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี ปัตตานี อยุธยา เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ยะลา ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สงขลา สิงห์บุรี สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สระบุรี สุพรรณบุรี และจังหวัดอ่างทอง พร้อมขยายกรอบวงเงินการให้ความช่วยเหลือเพิ่มเป็น หกหมื่น ล้านบาท จากเดิม สามหมื่น ล้านบาท นอกจากนี้ทางคณะรัฐมนตรีได้ให้ทางกระทรวงแรงงานเร่งจัดทำข้อเสนอโครงการเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ขับรถยนต์รับจ้าง รถแท็กซี่ และรถจักรยานยนต์สาธารณะที่มีอายุเกิน หกสิบห้า ปีขึ้นไป ที่ไม่สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนในมาตรา สี่สิบ ได้ ทำให้ไม่สามารถได้รับความช่วยเหลือ ไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ตามมาตรการลดผลกระทบและให้ความช่วยเหลือแก่กลุ่มแรงงานและผู้ประกอบการที่อยู่ในพื้นที่สถานการณ์ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม หกสี่ ใน ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้ม เพื่อนำเข้าที่ประชุมเพื่อให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาในโอกาสต่อไป โดยมาตรการเยียวยาทั้ง สิบหก จังหวัดที่เพิ่มเข้ามาจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับ สิบสาม จังหวัดแรกโดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ลูกจ้างในมาตรา สามสิบสาม จะได้รับเงินเยียวยา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้สูงสุดไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาท และหากเป็นคนไทยจะได้รับเพิ่มอีก สองพันห้าร้อย บาท รวมเป็นวงเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น บาทต่อคน สอง นายจ้างในมาตรา สามสิบสาม จะจ่ายเยียวยาให้คนละ สามพัน บาท ต่อรายหัวลูกจ้าง แต่ไม่เกิน สองร้อย คน รวมวงเงินทั้งสิ้นไม่เกิน หกแสน บาท สาม ผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ จะได้รับเงินช่วยเหลือคนละ ห้าพัน บาท และ สี่ ผู้ประกอบอาชีพอิสระให้ไปขึ้นทะเบียนในมาตรา สี่สิบ ภายในเดือนสิงหาคม จะได้รับเยียวยาคนละ ห้าพัน บาท เช่นเดียวกัน โดยการโอนเงินเยียวยาจะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประจำตัวประชาชนของแต่ละคน สำหรับวันในการโอนเงินเยียวยาต้องรอทางคณะรัฐมนตรีประชุมและสรุปวันในการโอนเงินเยียวยาให้กับ สิบหก จังหวัดว่าจะโอนในวันไหนอีกครั้ง หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับโครงการเยียวยาจากทางรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่ง โครงการเราชนะ โครงการม สามสิบสาม เรารักกัน รวมไปถึงโครงการเราผูกพันและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อรอรับข้อมูลข่าวสารดีๆ และอัปเดตข้อมูลก่อนใครให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ